สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้นำตัวแบบบ้านที่เป็นสไตล์พูลวิลล่านะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับหลังนี้ก็มีไอเดียนะครับจากการที่ได้ไปเที่ยวพูลวิลล่านะครับแล้วก็เห็นการวางตำแหน่งของสระน้ำการวางตำแหน่งของห้องนอนนะครับเป็นพูลวิลล่าหลังไม่ใหญ่นะครับซึ่งจุคนได้ประมาณ ห้าถึงหก คนนะครับเพราะว่ามีอยู่สามเตียงนะครับหลังนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากจะทำบ้านที่เป็นสไตล์พูลวิลล่านะครับอันนี้ผมโฟกัสมาที่เรื่องของการเป็นบ้านนะครับถ้าจะถ้าจะนำไปทำเป็นรีสอร์ทอะไรนี้เราก็ต้องวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับแต่สำหรับทำเป็นบ้านเนาะสมมติอาชอบกันชอบอะไรอาจจะไม่ชอบสระว่ายน้ำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรื่องสระกับเด็กเนี่ยไม่ค่อยถูกกันนะครับเพราะผมเองไปกับลูกๆยังโหซุกซนเล่นตกสระเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเราจะรีวิวกันแบบสไตล์แบบพูลวิลล่าไปเลยแบบมีสระนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านสวนบ้านอะไรก็ต้องวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมันอยู่ใกล้กับตัวห้องนอนห้องอะไรต่างๆเยอะไปหน่อยนะครับก็อย่างว่าแหละครับอาจจะไม่เหมาะถ้ามีลูกเล็กนะครับหรือว่าเด็กๆนะครับเพราะว่าเขาซนมากนะครับอันนี้ผมพูดมาจากชีวิตจริงที่พาลูกไปเที่ยวนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูฉบับเต็มกันนะครับหลังนี้นะครับก็คือออกแบบให้มันเป็นแบบพูลวิลล่าที่แบบได้อารมณ์แบบไทยๆบ้านสวนกระจกจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าผมมองว่าการที่ทำบ้านสวนเนี่ยมันมีวิวพวกต้นมงต้นไม้หรือว่าสวนหรือว่าอาจจะเป็นภูเขาลำธารนะครับที่มันเหมาะสำหรับการชมวิวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะเน้นกระจกนิดนึงนะครับส่วนเรื่องเออบางคนมองว่าเอ้ยกระจกมันเยอะแล้วเราจะนอนเราจะอะไรยังไงนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับทุกวันนี้เขามีผ้าม่านที่หนามากนะครับหนาแบบแทบจะมองทะลุไม่เห็นเลยนะครับตัวนี้ก็ดีนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับมันมีผ้าม่านที่ต้องปิดนะครับปิดมิดชิดแน่นอนเลยนะครับมีความเป็นส่วนตัวส่วนเวลาที่จะเทควิวนะครับเปิดผ้าม่านมาได้เลยนะครับมีนะครับลองศึกษาดูผ้าม่านตัวที่มันหนาๆนะครับไม่ใช่ผ้าม่านบางๆนะครับเพราะบางคนเป็นห่วงว่าเออคนข้างนอกมันจะมองเข้ามาเห็นข้างในเพราะฉะนั้นมันทุกวันนี้มันมีผ้าม่านที่แบบหนาเลยนะครับก็คือใส่กระจกรอบบ้านนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าใช้ผ้าม่านตัวนี้อ่าผมผมก็ไม่ทราบว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับผ้าม่านตัวนี้ก็ท่านก็ลองศึกษากันอีกทีหนึ่งนะแต่เบื้องต้นผมจะรีวิวตัว เฉพาะตัวบ้านให้ชมกันก่อนนะครับอ่าสำหรับกระจกนะครับพูดง่ายๆคือเทควิวได้แน่นอนนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ อ่าด้านในนะครับท่านจะเห็นว่ามันมีสองห้องน้ำนะครับแล้วก็สองห้องนอนนะครับ ส่วนห้องรับแขกห้องรับแขกไม่มีนะครับเพราะหลังนี้คือไม่ได้ออกแบบให้มีห้องรับแขกแต่ออกแบบให้เป็นห้องโถงนะครับที่มีห้องครัวโต๊ะทานอาหารและก็ชุดของโซฟานะครับส่วนทีวีนะครับเราจะติดตรงนี้ก็ได้หรือติดฝั่งทานอาหารก็ได้นะครับ ก็หลังนี้ก็จะเน้นไปในส่วนของห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะครับถ้าท่านเห็นนะครับจะจะมองเห็นว่าห้องน้ำเนี่ยเออมันมีความใหญ่มากเลยนะครับในแต่ละห้องนะครับขนาดก็เดี๋ยวมาดูขนาดกันนะครับ อืมขนาดก็สองอ่าอย่างห้องอย่างห้องนี้นะครับห้อง master bedroom ตรงนี้ห้องน้ำนี่กว้างประมาณสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบเลยนะครับขนาดห้องน้ำเท่านี้นะครับสามารถวางอ่างอาบน้ำได้เลยนะครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งนะครับห้องหนึ่งก็คือห้องตรงนี้ถามว่าวางอ่างได้ไหมอ่าตรงนี้กว้างถึงสองเมตรวางอ่างได้นะครับอ่างที่มีขนาดที่เล็กที่สุดก็อยู่ประมาณเมตรเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นอ่างนี้วางอ่างขนาดกลางได้นะครับ ขนาดสักเมตรเจ็ดสิบแปดสิบอย่างนี้วางได้เลยนะครับ อ่าส่วนห้องนอนนะครับก็จะแบ่งเป็นสองห้องนะครับฝั่งนี้ก็จะพักสองคนนะครับ แล้วก็ พิเศษนะครับห้องนี้ก็คือจะเข้าจากฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ห้องน้ำเนี่ยจะเปิดเข้าสองทางนะครับก็จะเสิร์ฟระหว่างห้องนอนแล้วก็ตรงนี้เรียกว่าห้องห้องนั่งเล่นก็แล้วกันนะครับเสิร์ฟระหว่างห้องนั่งเล่นนะครับ อ่าตรงนี้อาจจะเป็นห้องสำหรับแขกนะครับตรงนี้อาจจะเป็นห้องสำหรับเรามาพักผ่อนเองนะครับสำหรับเจ้าของบ้านนะครับที่สมมุติว่าทำบ้านหลังนี้เนาะไว้เพื่อพักผ่อนนะครับเป็นสไตล์พูลวิลล่านะครับหรือทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับอ่าแปลนก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากนะครับส่วนการใช้สอยอาคารนะครับก็สมมุติเราจอดรถนะครับก็เดินขึ้นบันไดนะครับแล้วก็เข้าเข้าห้องนอนเข้าห้องรับแขกได้เลยนะครับแปลนก็ไม่ซับซ้อนครับง่ายๆนะครับแต่ว่าก็จะเน้นการใช้สอยในส่วนของบริเวณสระนะครับตรงนี้ก็ถือว่ากว้างเลยนะครับจัดปาตรงปาร์ตี้กันได้สบายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องของขนาดกันนะครับ สำหรับตัวอาคารนะครับไม่รวมสระว่ายน้ำนะครับจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับแล้วก็มีความลึกอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับนี่คือตัวบ้านนะครับตัวบ้านรู้สึกจะมีตรงนี้ผมคำนวณมาแล้วนะครับตัวเฉพาะตัวบ้านนะไม่รวมระเบียงแล้วก็ไม่รวมสระว่ายน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ตารางเมตรนะครับส่วนระเบียงกับสระว่ายน้ำก็จะคำนวณให้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงระเบียงนะครับตรงระเบียงมีพื้นที่ ห้ ห้าสิบแปด ตารางเมตรนะครับ ส่วนสระก็ง่ายๆครับสี่คูณสิบก็คือสี่สิบตารางเมตรนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูเรื่องของค่าก่อสร้างนะครับถ้าสมมติว่าสนใจแบบหลังนี้นะครับอ่าผมจะคำนวณเฉพาะตัวบ้านนะครับระเบียงกับสระผมจะยังไม่คำนวณนะครับเพราะว่าเรื่องของสระเนี่ยขอเช็คข้อมูลก่อนนะครับว่าราคาสระเท่าไหร่หรือว่าลูกค้าถ้าต้องการทราบราคาสระจริงๆก็สอบถามไปทางบริษัทที่เขารับสร้างสระก็ได้นะครับลองสอบถามเขาดูนะครับระเบียงโดยรอบประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็พื้นที่ของสระนะครับก็คือสี่คูณสิบนะครับลองเช็คราคาเขาก็ได้จะได้ราคาที่แม่นยำแต่ว่าเรื่องของตัวบ้านอ่ะผมประเมินให้ได้แน่นอนนะครับตัวบ้านนะครับเจ็ดสิบสามตารางเมตร ผมจะคำนวณที่ประมาณตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับเพราะว่าหลังนี้มันเป็นหลังคาซ้อนสองชั้นแล้วก็กระจกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยให้ราคาที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อ่าถ้าคำนวณออกมาแล้วนะครับเฉพาะตัวอาคารนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองหมื่นสองพัน บาทครับ อ่ามาดูกันครับสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะแพงที่กระจกนะครับแล้วก็หลังคานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขายกระดับพื้น สูงขึ้นมาด้วยนะครับนี่ก็ประเมินคร่าวๆนะครับถ้าบางคนบอกว่าเออมันแพงไปคือจริงๆมันทำได้หลายราคาถ้าเราลดสเปควัสดุนะครับพวกวัสดุตกแต่งหรืออะไรต่างๆมามันก็ทำให้ราคาตรงนี้ซอฟมาได้แต่ผมเชื่อว่าเออพอเอาเข้าจริงๆแล้วบ้านระดับนี้มันต้องเลือกวัสดุที่มันเออดีหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นบ้านพักตากอากาศเนาะถ้าเราใช้วัสดุแบบง้องแง้งเนี่ยผมว่ามันมันดูด้อยค่าไปนิดนึงนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม